สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะครับ มีรถแนะนำ1คันนะครับคูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นตัวรถใบดัน ผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ เป็นผานพวนนะครับ พวน 5 ใบ รถเดิมๆยังไม่เก็บสภาพนะครับ ติดเครื่องเลย ลองติดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ โรตารี่ฟันเต็มอยู่นะครับ ทีนี้ต้องเผาหัว ก่อนนะครับ แบตสงสัยแบตอ่อน ด้านหน้ายกปกตินะครับ ผ่านหลังก็ยกปกตินะครับไม่กระตุกไม่สั่นนะครับ คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้น 185,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ตามสภาพยังไม่ปรับสภาพ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบดัน ผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดูนะครับ ไอโรตารี่นี้เป็นของคูโบต้านะครับชุดนี้จะเป็น ตัวแรก คูโบต้าตัวแรกนะครับโรตารี่เมตร60ตัวแรก ยางประมาณสักมีดอกแต่ว่ามีแตกลายงาบ้างนะครับ ก็ ใช้ได้ทั้ง4เส้นนะครับยังไม่มีปะ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับพอใช้ได้ไม่ยังไม่มีไอนะครับ ไปยกล้อให้หน่อย เดี๋ยวดูล้อนะครับ ล้อลูกปืนแน่นอยู่นะครับ โฟวินแน่น ลูกหมากก็แน่นอยู่นะครับ จะพอมีรั่วซึมบ้างนะครับไม่เยอะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกหมากหลวมตัวหนึ่งนะครับ ล้อแน่นโฟวินแน่นนะครับ ก็ ยังไม่มีซึมบ้างแต่ยังไม่มีหยดนะครับน้ำมัน โรตารี่ใบเต็มอยู่นะครับ ล้อหลัง สองล้อปกตินะ ชุดท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้ หลังคาดีไม่แตกนะครับ ยางก็อยู่ราวๆ 60% นะครับคุณภาพยางประมาณ 60% มีดอกใช้งานได้อยู่นะครับ พวกล้อดีไม่มีออกดามนะครับกระทะ ชุดใบดินดันหน้าก็สวยอยู่นะครับ กระบอกใบมีดก็ไม่รั่วนะครับไม่รั่วซึม ไฟหน้ามีครบนะครับ สนใจนะครับคันนี้ราคา 185,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นนะครับหรือถ้าไม่เอาตัวไหนก็ต่อรองรถได้นะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ